ก็เป็นบรรยากาศของการมาเอาฟืนที่ บนภูเขานะจ๊ะ มากับ คุณแม่ นี่จ้ะ ฟืนก็เอาไปทำเอาไปไว้ นึ่งข้าวทำเป็นถ่านไว้ ประกอบอาหารได้นะจ๊ะ นี่ นี่ก็ขึ้นมาตัดบนอยู่ในป่านะจ๊ะ บนภูเขาเลยจ้า
มีดก็บ่เข้า
มันตัดยากเพราะว่าไม้มันยังไม่แห้งนะจ๊ะ มันยัง นั่นแหละจ้ะ มันยังไม่แห้งมันเลยเอายาก
มีดมันมาเข้า
แล้วก็มีดมันไม่คมเลยจ้า ถ้ามีดมันคมมันก็จะ เอาง่ายกว่านี้ บรรยากาศก็ อยู่ในป่าเลยจ้า นี่ก็เป็นบรรยากาศใน ป่านะจ๊ะบนภูเขานะจ๊ะขึ้นมาเอาฟืนบนภูเขาจ้า มาในป่าก็อย่าลืมใส่กางเกงขายาว เสื้อแขนยาวด้วยนะจ๊ะเพราะว่าเดี๋ยวจะโดนหนามเกี่ยว ไม่ก็จะโดนยุงป่ากัดจ้า
เขาก็จะหาเอาไม้แห้ง
ก็หาเอาไม้แห้งนะจ๊ะไปไว้ ใช้นะจ๊ะ เข้ามาในป่าก็ระวังสัตว์มีพิษด้วยนะจ๊ะ แมงมุมงูอะไรอย่างนี้เพราะว่า มันเป็นป่าแล้วก็มันจะมีอยู่เยอะ นี่ ตอนนี้เราก็หาฟืนไปอยู่นะจ๊ะ หาฟืนกลับบ้าน
มันเล็กหลายแม่ก็บ่อยากได้
ถ้าใช้ไม้เล็กนะจ๊ะมันก็จะหมดเร็วแล้วก็จะหาไปทั้งเล็กแล้วก็อันใหญ่จ้า ตอนนี้ก็ได้มาเท่านี้นะจ๊ะตอนนี้นะจ๊ะยุงป่าเยอะมาก ต้องใส่เสื้อคลุมมานะจ๊ะตอนนี้คุณแม่ก็เดินไปหาไม้อยู่นะจ๊ะเพราะว่า เหมือนจะมี คนในหมู่บ้านนะจ๊ะเอาไปแล้วเนาะก็เลยต้องไปเดินหาจ้าว่ามันมีอีกไหม ยุงเยอะมากจ้ายุงเยอะมาก ติด
ขนฟืนครับขนฟืนที่เขาบ้านแล้ว เหมาฟืน ไปดังไฟหนึ่งเขา
บ่ได้แวะ